จะมาเปิดเป็นเอ่อ ลูน่าลาแปงนะคะ วันนี้นะคะ ก็ เอ่อจากหน้าไพ่นะคะ วันนี้นะก็จะมีเอ่อธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็มีเป็นเอ่อ น้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะก็เรียกว่าครบสิบสองราศีนะคะ เด่นๆเป็น มังกรกับราศีกันย์นะคะมีแค่มังกรกับกันย์เลยนะคะ แล้วก็ครบสิบสองราศีเลยนะคะดูได้หมดนะคะ ก็เรียกว่าเขากับคุณนะคะยัง นึกถึงกันอยู่นะคะยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังมีความคิดถึงลุ่มหลงหรือว่าพิศวาสหรือว่ายังนึกถึงยังตัดไม่ขาดมีอะไรที่ต้อง เป็นบ่วงกรรมร่วมกันยังมีอะไรผูกพันกันอยู่นะคะถ้า Devil ขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องที่เป็นอะไรที่ปรารถนาหรือคิดถึงหรือพิศวาสนะเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะสองถ้วยนะคะ เป็น คนรักคู่รักคิดกันเหมือนคู่รักเลยนะคะหนึ่งไม้ยังมี passion นะคะ อยากเอ่อก็เรียกว่ามีไฟเสมอนะคะ ยังเรียกว่ามีบ่วงพันธนาการอะไรที่ทำให้เขาไม่สามารถตัดคุณขาดได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือเรื่องหน้าที่การงานนะทำให้ต้องมาเกี่ยวข้องกันแล้วก็ผูกพันกันนะคะ มี passion ในการทำงานก็ได้นะคะ แต่ว่า เออเป็นคู่รักกันนะคะ รักแบบแฟนนะคะ หรือไม่ก็สองคนอาจจะเป็น partner กันก็ได้นะคะสามถ้วยคือมีความเอ่อรู้สึกพิเศษมากกว่าเพื่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ใช่แฟนนะคะ friend zone จะเป็นลักษณะของมากกว่าเพื่อนไม่ถึงขั้นแฟนนะถ้ายัง ถ้ายังไม่ถึงขั้นแฟนนะคะ ก็อาจจะเป็น friend zone ไปก่อนหรือไม่ก็นี้คือจะได้ไปปาร์ตี้สังสรรค์ได้ไปดื่มนะคะ ได้ไปงานฉลองรื่นเริงกับเพื่อนนะคะสามถ้วยนะคะ Hermit อันนี้คือจะหมายถึงว่า รู้จักกันเนี่ยคือรู้จักกันมานานแล้วก็ได้นะคะ Hermit นะคะเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณหลายสิบปีก็ได้นะคะ ส่วน Knight of Cups นะคะคุณเป็นเด็กกว่าเขานะคะ หรือเขาอาจจะเด็กกว่าคุณแล้วคุณอายุมากกว่าเขาเกินสิบปีก็ได้นะคะ อันนี้ Knight of Cups ก็แทนไพ่เพศ แอล จี บี ที ได้นะคะก็เรียกว่ามี เอ่อ ความแอบเงียบๆอยู่นะคะ Hermit อาจจะหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่คิดอะไรเงียบๆแอบส่องเงียบๆได้นะคะ Knight of Cups ก็คืออยากจีบนะคะ หรือว่าเป็นไพ่รักแล้วก็ชอบนะคะอาจจะมาขอเป็นเพื่อน ก่อนก็ได้นะคะคือเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะคะอ่าอันนี้เป็น Page of Swords ก็เป็นเด็กดื้อนิสัยใจร้อนมุทะลุนะคะส่วนคุณก็เป็น Queen of Swords นะคะเป็นราชินีถือดาบนะถือดาบเป็นคนละเล่มเลยนะคะ เรียกว่าไม่ยอมกันนะคะก็จะมีการเอ่อกลับเข้ามาขอโอกาสในความสัมพันธ์นะคะเคยช่วยเหลือกันเรื่องการงานการเงินนะคะ แต่ว่าจริง ๆแล้ว เป็นดาบเหมือนกันน่าจะเป็นคู่นะคะประเภทเดียวกันเลยค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเป็น King of Swords กับ Queen of Swords นี่คือคู่กันเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ดันเป็นเพจค่ะเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขานะคะก็ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบนะคะอายุถ้าเป็นเพจนะคะ ส่วนนี้อายุมากกว่าถึงสิบปีเลยนะเกินสิบปีนะคะส่วนหกเหรียญก็เป็นคนที่ เคยช่วยเหลือกันมานะคะทั้งการงานการเงินได้ค่ะส่วนนี้ก็เรียกว่ายังผูกพันกับคุณนะคะ ก็ไม่ได้มีไพ่เสียนะคะ จากทั้งหมดหน้าไพ่รวมๆนะนี้ก็เรียกว่า เออเป็นคู่รักประเภทหนึ่งนะคะที่ยังมี passion มีความพิศวาสต่อกันตัดกันไม่ขาดนะคะ แล้วก็อีกซีกนึงก็จะเป็นลักษณะของว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณแล้วก็มาแอบชอบคุณนะแล้วก็เริ่มจากการเป็นเพื่อน friend zone ไปก่อนนะคะ จนมาถึงการได้เป็นคู่รักนะคะ แล้วก็อาจจะมีสัมพันธ์มีอะไรที่แบบตัดกันไม่ขาดนะคะมันก็เลยขึ้นมาเป็น Devil นะคะ ก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้